ยามเย็น แสงแดดสีส้มอาบทุ่งนา เสียงจักจั่นดังระงม ชายหนุ่มรูปงามขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามายังหมู่บ้าน เขาคือเจ้านายหนุ่ม ทายาทตระกูลผู้เคยมีอำนาจในถิ่นนี้ ชาวบ้านพูด อ้าว นั่นลูกหลานตระกูลผู้ดีเก่าแม่นบ่ กลับมาเฮ็ดหยังละนี่ ผมอยากฮู้ความจริงเรื่องวัดร้างครับ เห็นเขาลือกันว่ามีผีเฮี้ยนเฝ้าอยู่ ชาวบ้านหญิงกล่าว โอ้ย อย่าไปแตะต้องเลยลูกเอ้ย วัดเก่านั่นน่ะ ผีดุ ขืนไปตอนกลางคืนบ่ได้กลับมาเด้อ ค่ำคืนนั้น ชายหนุ่มเดินเลาะไปตามทาง เพื่อไปยังวัดร้าง เจอเด็กวัยรุ่นถือคบเพลิงยืนอยู่ เขาคือ โบ๊ท เด็กวัดที่กำพร้าพ่อแม่ โบ๊ทพูด พี่สิไปไสกลางคืนดึกๆแบบนี้ บ่กลัวผีบ่ ข้าก็อยากเห็นกับตาเหมือนกัน ว่าวัดเก่านั้นมันมีอีหยัง ข้อยอยู่วัดนี้มาตั้งแต่เล็ก ได้ยินเสียงสวดมนต์ยามดึกหลายเทื่อ มันบ่ใช่เสียงคนดอกพี่ เจ้านายหนุ่มกับโบ๊ทพากันเดินเข้าไปในวิหารร้าง ประตูไม้ผุพังส่งเสียงดังเอี๊ยดอ๊าด ค้างคาวบินว่อน แสงตะเกียงส่องให้เห็นพระพุทธรูปเก่าแตกหัก มีเงาลึกลับเคลื่อนที่อยู่ตรงมุมวิหาร เจ้านายหนุ่มเสียงสั่น เออ เจ้าหันบ่ มันมีคนยืนอยู่ตรงนั้น โบ๊ทกระซิบ นั่นล่ะ นั่นล่ะ บ่แม่นคน นั่นหลวงพ่อผู้ถูกสังหาร ทันใดนั้นก็มีเสียงสวดมนต์ดังก้อง ทั้งที่ไม่มีพระรูปใดอยู่ในวัด เจ้านายหนุ่มยกมือไหว้โดยไม่รู้ตัว ส่วนโบ๊ทนั่งลงกับพื้น น้ำตาไหล เสียงนี้มันคือเสียงพระสวดใช่บ่ ใช่พี่ใช่ หลวงพ่อยังบ่ไปไหน เงาของพระชราปรากฏตรงหน้าพวกเขา ดวงตาเศร้าแฝงไปด้วยความเจ็บปวด ลูกเอ๋ย บรรพบุรุษของเจ้า คือผู้ที่ทำให้ข้าต้องตาย เจ้านายหนุ่มหน้าซีด บรรพบุรุษของข้า เป็นไปบ่ได้ นี่แหละพี่ หลวงพ่อที่โดนสังหาร เพียงไม่นาน วิญญาณพระก็จางหายไป เจ้านายหนุ่มและโบ๊ทรีบพากันกลับบ้านอย่างรวดเร็ว พอรุ่งเช้า เจ้านายหนุ่มไปหาผู้เฒ่าในหมู่บ้าน เพื่อถามเรื่องวัดร้างและอดีตของบรรพบุรุษ เจ้านายหนุ่มพูด ตาเอ๋ย ข้าอยากฮู้ความจริงเรื่องวัดร้าง ว่าบรรพบุรุษข้าเกี่ยวพันอีหยัง ตาเพียร ผู้เฒ่าวัย 80 ปีกล่าว มันบ่ใช่เรื่องเล็กดอกลูกเอ๋ย สมัยก่อน บรรพบุรุษเจ้าเป็นใหญ่ในถิ่นนี้ เขาใส่ร้ายหลวงพ่อว่าบ่จงรักภักดีต่อบ้านเมือง และสั่งฆ่าหลวงพ่อ เหตุเพราะหลวงพ่อบ่ยอมอยู่ใต้อานัตของพวกเขา เจ้านายหนุ่มกล่าว ถ้าเป็นจริงอย่างนั้น ข้าสิทำจั่งใด เจ้าต้องเฮ็ดพิธีเปิดเผยความจริงให้ทุกคนรู้ เพื่อให้วิญญาณท่านพ้นมลทิน ท่านสิได้ไปผุดไปเกิด ค่ำคืนนั้น โบ๊ทฝันเห็นพระชราถูกจับมัดด้วยโซ่ เหงื่อไหลโซม น้ำตาไหลพราก พร้อมเสียงกลองเพลดังกึกก้อง ตุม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  ภายในความฝัน วิญญาณพระกล่าวว่า เจ้าคือผู้ที่จะช่วยปลดโซ่กรรมนี้ให้ข้า โบ๊ทสะดุ้งตื่น หลวงพ่อ ข้อยสิช่วยท่านได้จั่งใด เจ้านายหนุ่มกลับไปยังวัดในยามกลางคืน เสียงสวดมนต์ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้หนักแน่นและโหยหวนกว่าเดิม เงาในวิหารค่อยๆ ปรากฏชัดขึ้น ข้าจะช่วยท่านได้อย่างไร วิญญาณพระกล่าว เจ้าต้องทำพิธีเปิดเผยความจริง พร้อมเรียกชาวบ้านทั้งหมดมาร่วมพิธี เจ้านายหนุ่มกล่าว ถ้าเช่นนั้นข้าจะทำ ตาเพียรกับชาวบ้านบางคนยอมช่วยทำพิธี แต่ก็มีชาวบ้านจำนวนไม่น้อยที่คัดค้าน เพราะกลัวว่าการปลุกความจริงจะนำเคราะห์ร้ายมาสู่หมู่บ้าน ชาวบ้านพูด อย่าเฮ็ดเลย มันสิพากันซวยทั้งหมู่บ้าน ตาเพียรพูด บาปมันกองอยู่บ่ไปไส ถ้าเฮาเปิดเผย ความเคราะห์จั่งสิเบาบาง เจ้านายหนุ่มพูด ถึงแม้มันยาก แต่ข้าสัญญาสิทำให้หลวงพ่อได้รับความยุติธรรม กลางดึกคืนนั้น ขณะที่กำลังทำพิธี มีชาวบ้านบางส่วนไม่เห็นด้วย และพยายามจะคัดค้านการทำพิธี แต่คัดค้านไม่สำเร็จ จึงพากันแยกย้ายกลับบ้านไป โดยไม่ยอมร่วมพิธี เพียงไม่นาน มีชาวบ้านมาแจ้งข่าวว่า มีชาวบ้านบางส่วนที่กลับบ้านไป ตายอย่างลึกลับ บางคนเหมือนถูกบีบคอจนหายใจไม่ออก ชาวบ้านพูด ฝีมือผีแล้วแม่นบ่ ตาเพียรพูด วิญญาณท่านบ่ได้อยากฆ่า แต่มันเป็นแรงแค้นที่คุมบ่ได้ ชาวบ้านบางคนเริ่มโทษว่าเป็นเพราะเจ้านายหนุ่มกลับมา เลยทำให้ผีดุ ตั้งแต่มันกลับมา บ้านเฮาก็วุ่นวาย เจ้านายหนุ่มกล่าว ถ้าเป็นเพราะข้า ข้าจะหาทางแก้ปัญหานี้เอง เจ้านายหนุ่มชวนโบ๊ทไปยังวัดร้าง เพื่อค้นหาหลักฐานยามดึก วิญญาณหลวงพ่อช่วยให้เจ้านายหนุ่มเจอหีบเก่าใต้ฐานพระพุทธรูป พอเปิดออกมาก็พบว่ามีเอกสารที่เขียนถึงการบงการให้คนไปใส่ร้ายพระ โบ๊ทพูด นี่ไงพี่ หลักฐานแท้ๆ บรรพบุรุษเจ้าใส่ร้ายและสั่งฆ่าท่านจริงๆ เจ้านายหนุ่มกล่าว ข้าต้องเปิดเผยเรื่องนี้ ตะเพียนเตรียมเครื่องบูชา ธูปเทียน น้ำมนต์ ใบตอง เพื่อทำพิธี ตะเพียนพูด คืนนี้เฮาสิเปิดทาง ให้วิญญาณได้บอกความจริง เสียงกลองเพลดังขึ้นเอง ลมแรงพัดใบไม้ปลิวว่อน ตึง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  เจ้านายหนุ่มพูด หลวงพ่อ ท่านโปรดมาบอกความจริงต่อหน้าทุกคน วิญญาณพระปรากฏกายขึ้นท่ามกลางพิธี ข้าเพียงแต่รักษาศีล แต่เขากลับใส่ร้ายข้าว่าเป็นกบฏ ชาวบ้านบางคนไม่เชื่อ คิดว่าเป็นกลลวง มันบ่ใช่วิญญาณพระ มันคือปีศาจแปลงกายมา จากนั้นก็เกิดการแบ่งแยกชาวบ้านออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายที่เชื่อ และอีกฝ่ายไม่เชื่อ ทั้งสองฝ่ายต่างเถียงกันไปมา จนเริ่มตีกันวุ่นวาย จนพิธีพังไม่เป็นท่า ชาวบ้านบางคนไม่เชื่อ คิดว่าเป็นกลลวง มันบ่ใช่วิญญาณพระ มันคือปีศาจแปลงกายมา จากนั้นก็เกิดการแบ่งแยกชาวบ้านออกเป็นสองฝ่าย คือฝ่ายที่เชื่อและฝ่ายที่ไม่เชื่อ ทั้งสองฝ่ายต่างเถียงกันไปมา จนเริ่มตีกันวุ่นวาย จนทำให้พิธีพังไม่เป็นท่า เพียงไม่นาน ท้องฟ้าก็มืดครึ้ม ฝนเทกระหน่ำลงมาบ่ขาดสายอย่างหนัก น้ำหลากจากภูเขาไหลทะลักเข้าทุ่งนา และไหลมายังกลางพิธีที่จัดขึ้นอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านพากันวิ่งหนีตายตะลีตะลาน โบ๊ทร้องเสียงหลง นี่คือเคราะห์กรรมที่เกิดขึ้น บ่แม่นเรื่องธรรมดาดอก ตะเพียนตะโกน หากบ่ยอมรับความจริง บ้านเฮาสิบ่รอดเด้อ ทุกคนจับมือกันสู้ไว้ก่อน น้ำท่วมอย่างหนัก บรรยากาศเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง รุ่งเช้า ทุกคนในหมู่บ้านรวมตัวกันกลางลานวัด เจ้านายหนุ่มประกาศว่าจะทำพิธีใหญ่อีกครั้ง เพื่อปลดปล่อยวิญญาณ แต่ก็กลับถูกคัดค้าน ชาวบ้านพูดว่า เจ้าอยากให้หมู่บ้านแตกเป็นผุยผงเพราะผีบ่ เจ้านายหนุ่มพูด มันคือความจริง ข้าบ่หนี เสียงโต้เถียงดังลั่น บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด และเพียงไม่นาน ทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้านไป ค่ำคืนนั้น โบ๊ทนั่งสมาธิ และเห็นนิมิตตนเองอยู่ท่ามกลางโซ่แห่งแสงที่พันธนาการวิญญาณพระ วิญญาณพระพูด เจ้าคือผู้บริสุทธิ์ เจ้าต้องเป็นผู้ไขโซ่กรรม โบ๊ทตอบทางความคิด ถ้าแม่นข้อย ข้อยสิทำ แสงแห่งบุญส่องรอบกายเด็กน้อย เมื่อคืนวันพิธีใหญ่มาถึง ชาวบ้านบางส่วนที่ไม่เชื่อ พากันเผาเครื่องบูชาเพื่อทำลายพิธี ตะเพียนตะโกนลั่น บ่เฮ็ดจั่งซั้นเด้อ มันสิหนักกว่าเก่า ชาวบ้านหัวรั้นพูด เฮาสิขับไล่วิญญาณออกไปเอง ไฟลุกโชน กลายเป็นบรรยากาศอึมครึม ทันใดนั้น ท้องฟ้าดำทะมึน วัดทั้งวัดสั่นสะเทือน เงาดำแผ่ปกคลุมทั่วหมู่บ้าน เจ้านายตะโกน หยุดเดี๋ยวนี้ ท่านบ่ใช่วิญญาณร้าย ฟังเสียงข้าสักครั้ง เสียงก้องสะท้านทำให้ทุกคนหยุดนิ่งฟังด้วยความลังเล เจ้านายหนุ่มหยิบเอกสารบงการใส่ร้ายพระ พร้อมให้ค่าทิ้งเสีย ออกมาอ่านออกเสียงต่อหน้าทุกคน หลวงพ่อท่านเป็นผู้ถูกกล่าวหาโดยไม่ได้กระทำผิด หลวงพ่อพยักหน้าช้าๆ น้ำตาไหล ชาวบ้านถึงกับตะลึง หลวงพ่อกล่าว กรรมมันบ่หายไป มันสืบต่อมาหลายชั่วคน ท่านชี้ไปยังชาวบ้านบางคนที่ตัวสั่นไม่หยุด เจ้านายหนุ่มก้าวออกมา ก้มกราบหลวงพ่อ ถ้าเคราะห์กรรมต้องมีคนรับ ข้าสิรับเอง บาปของบรรพบุรุษ ขอข้าเป็นผู้ชดใช้ ทุกคนร้องไห้สะอื้น ตะเพียนและโบ๊ทร่วมกันทำพิธี ปักเทียนเป็นวงกลม สวดคาถาเสียงดัง โซ่แห่งกรรมแตกขาดทีละเส้น เสียงก้องไปทั้งวัด วิญญาณพระน้ำตาไหล ยิ้มอย่างสงบ ขอบใจเจ้าทั้งหลาย แสงสว่างโอบล้อมร่างท่านก่อนจะหายไปในอากาศ รุ่งเช้า น้ำที่ท่วมค่อยๆ ลดลง ฟ้าสว่างสดใส ชาวบ้านยิ้มดีใจ บ้านเฮากลับคืนแล้ว ผืนนาเขียวขจีอีกครั้ง ชาวบ้านรวมตัวขอโทษเจ้านายหนุ่มกับโบ๊ท เฮาผิดไปแล้ว ถ้าไม่มีเจ้าสองคน บ้านเฮาคงสิพัง บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น โบ๊ทตัดสินใจบวชเป็นสามเณร ข้อยสิอุทิศชีวิตให้พระพุทธศาสนา และอุทิศบุญให้หลวงพ่อตลอดชีวิต เพื่อให้หลวงพ่อได้พ้นทุกข์เพื่อไปยังภพภูมิใหม่ เสียงสาธุจากชาวบ้านดังกึกก้อง สาธุ เจ้านายหนุ่มเริ่มบูรณะวัดเก่า หลังคาใหม่ถูกมุง ผนังทาสีใหม่ เจ้านายหนุ่มพูด นี่คือการชดใช้บาปกรรม ให้ลูกหลานสืบต่อไป ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านร่วมกันสวดมนต์ไหว้พระ มีชาวบ้านที่รู้สึกผิดหลายคน ตัดสินใจบวชเพื่ออุทิศบุญให้หลวงพ่อ เสียงสวดมนต์ดังก้องไปทั่ววัดใหม่